เดี๋ยวเชิญออฟโรดนะคะสุดมาได้เลย ทุกคนค่ะ นับดาว ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าแก้วมงคลเมื่อกี้นี้นะคะยังสว่างจ้านะคะไม่เท่าความหล่อของออฟโรดเลยนะคะ
ครับผม โอ้โห เกินไปนะฮะเกินไปช่วงนี้แบบว่าเทศกาลตรุษจีนบอกเลย เอ็ม เค นี่คือตะโกนมาก
เออ
ปกติเขาเชิดสิงโตกันวันนี้เขาเรามาเชิดเป็ด
เชิดเป็ดครั้งแรกของโลกด้วย
ครั้งแรกของโลกและจริงๆไม่ได้แค่เชิดเป็ดนะเพราะเมื่อกี้เจ้า
ใช่ ทำไมคะ
ฮัลโหล
อ่า
ครับก็เขาก็เชิดเหมือน แบบว่าหมายถึงว่าหน้าเชิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เชิดอยู่แล้วรับความปัง
เชิดอยู่แล้วรับความปังเฮงเฮงปังปังตลอดปี
ครับ
สองพันยี่สิบหก
ใช
วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยโอ้โหรู้สึกยังไงบ้างแฟนๆเขามาเชียร์กันเพียบเลยวันนี้
่ ครับ ต้องถามว่า how ชิงมี
เออ
how ไม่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 ตอบด้วยหรือว่าผมตอบหรือว่าผมพูดผิด
ตอบหน่อยตอบด้วยตอบตอบได้ตอบได้
how เดี๋ยวนะถูกไหม how เชียงหนี how เชียงหนีอ่า
เอาเชียงนี่
แปลว่าคิดถึง
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่
how เชียงหนี
อ่า
how เชียงหนี เชียวหนี how เชียงหนีอ่ามันแปลว่าแบบคิดถึงฉันไหม
เขาคิดถึงฉันไหมโอ้ย
ใช่คิดถึงไหมครับ อ่า
นี่วันนี้เชื่อว่าคิดถึงกันแบบเต็มที่แล้วเดี๋ยวยังไงจะได้นะคะเห็นถึงลีลาเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ซ้อมมาแรมปีนะคะ
หมายถึงว่าเป็ด เราเล่น
<laughs> ออฟโรดได้แหละ
ครับจริงๆนะถ้าติดที่หัวลูกแก้วนะถ้าผมโยนได้นี่คือแบบมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไงเราไม่โยนดีกว่าผมเคยเป็นคทากรเก่านะครับ
อ๋อ นี่
นี่โยนได้
อ๋อเล่า เล่าหรือว่าขิงคะ
อันนี้บอกเล่า
อ๋อบอกเล่าบอกเล่า
แต่ก็เหมือนขิงนิดๆเหมือนกันเพราะขิงที่นี่เห็นไหมอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ผมก็ต้องขิงสู้เหมือนกัน
เออ อุ้ย มันเป็นความลับอยู่
มันไม่นี่คือความลับเหรอตะโกนมากเลยนะข้างบนเป็นหม้อน้ำจิ้มสุกี้
โอ้ย
นี่ไงตรงนี้ก็เป็นเป็ดนี่ก็เป็นแบบหมี่หยก
เนี่ยรู้หมดเลย อ้าว เออ
นี่ก็เป็นขิงเนี่ยขิงชมพูนี่ไงขิงชมพู
ไหนไหน อ๋อ นี่
คืออ่ะ
ออฟโลกออฟรถรู้โลกรู้นะคะ <laughs> มันตะโกนขนาดนี้เอออ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็น
เอา ทุกคนรู้ มันตะโกนมาก ครับ
เอฟ ซี ขนาดนี้แล้ว
ครับ
ต้องตอบได้แน่นอนเมนูโปรดอ่าเมนูโปรดเมนูโปรดชอบทานเมนูอะไรมากที่สุด
ครับ ของผมเหรอฮะถ้าสมมุติชอบก็ต้องเป็นเป็ดอยู่แล้ว
อ๋อ
คือเวลามาทุกรอบก็ต้องสั่งเป็ด
น้องกลัวแล้วนะ
เตรียมเฮ้ยแล้วนี่เป็ด
น้องกลัวแล้วน้องจะวิ่งแล้วนะ
เป็ดนี้ตัวใหญ่มากบอกเลยว่าอิ่มแน่นอนทุกคนที่อยู่บริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้อิ่มแน่นอน
ใช่ <laughs> คือวันนี้เลี้ยงได้เลยอะทั้งลาน
ใช่
อ๋อ
คือแบบโอ้โหเป็ดตัวใหญ่มาก
ใช่ห้าสิบเมตรยาวที่สุดในโลก
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรลองไปวัดดูได้
เมื่อวาน เมื่อวานเห็นถ่ายลงแล้วก็แฟนเขาก็บอกว่าโหใหญ่มากคิดว่าผมมันจะขี่หลังเป็ด
เออ แล้วเปิดตัวมา
เปิดตัวมาผมเกรงใจพี่เขาฮะน่าจะเกรงใจพี่ที่อยู่ข้างใน
<laughs>
เดี๋ยวเป็ดคอหัก
เออนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเมนูที่ชอบนะเป็นเป็ด
ครับ เป็ดอยู่แล้ว
เป็ดย่างเอ็ม เค
ก็ต้องแบบน้ำมี
หลายคนก็น่าจะไหนใครชอบบ้าง
ชอบไหมฮะ
นอกเหนือจากเป็ด
ชอบ ชอบเป็ดเหรอฮะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยชงให้ตัวเองด้วยเออชงให้ตัวเองด้วยแต่ว่านะคะนอกเหนือจากเป็ดย่างแล้วไอ้ที่มันคู่กันเลยมันก็ต้องมีน้ำราดเป็ด
ชอบ ชอบ
เอ็ม เคด้วย
น้ำราดเป็ดโอ้โหเอาจริงๆนะคือมาในจานไม่พอต้องสั่งน้ำราดเพิ่ม
อ่า ค่ะ ใช่ไหม
แล้วต้องกินคู่กับหมี่หยก
โอ้โห
มีคำถามเป็นสาย
ว่า
อยากรู้ว่าหมี่หยกมาเนี่ยลวกหรือไม่ลวก
เออเอาไหนใครใครแบบเป็นสายลวกบ้างลวกก่อน
อ่ะแล้วถ้าลวกยกมือหน่อย
ใครสายลวกลวกเส้นก่อนบะหมี่หยก
เอ้าไอ้ที่ไม่ยกนี่คืออ้าวใครไม่ลวกเส้นบ้างครับยกมือเฮ้ย
ใครไม่ลวกใครไม่ลวก
จริงเหรอ
แล้วนี้เราสายไหนเราสายไหน
จริงๆผม เอาจริงผมก็ไม่ลวกเหมือนกันนะ
ไม่ลวก
ผมก็กินไปเลยอ่ะ
หรอและอีกคนนึงอะสายไหน
เขาอันนี้เขากินสายหวาน
เอ้ย
เขา
ลวกหรือไม่ลวก
เขาลวกอยู่แล้ว
อ๋อเอาอย่าง
ลวกเข้าไปอยู่ในท้องอ่ะแบบกิน
<laughs>
หมดเลย
อ่า
เขาเป็นคนกินไวมากคือถ้าให้แบบ
เขานี่คือใครเหรอคะ
พี่พี่ชายฮะ
อ่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอ้า ก็เขาอายุมากกว่าไง
อ๋อ
ถูกไหม
กำลังโต
ขนาดผมยังเรียกทุกคนเป็นแม่เลย
นะเพราะฉะนั้นแม้วันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นเมนูที่ถูกใจหลายๆคนแล้วก็รวมไปถึง่
ครับ ใช
นะเอารสกับพี่ชายด้วยเออ
ใช่ก็นึกถึงเวลาไป เอ็ม เค ก็ต้องนึกถึงอะไรครับ นึกถึงเป็ดใช่ไหม
เป็ด
เป็ดกับน้ำราดเป็ดคือแบบมันเป็นสิ่ง
เป็ดย่างใช่
signature อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ปีนี้ตรุษจีน
ครับ
ถามเลยตรงๆ
ยังไงฮะ
ไม่อ้อมค้อม
ครับ
ไปกิน เอ็ม เค กับใครคะ จะไปกินกับใครแต่ว่าคือวาเลนไทน์เรารู้แล้วแหละว่าเขาไปกินกับใคร เรารู้แล้วเขาไปกินน่ะแต่ว่าตรุษจีนอ่ะเออจะไปกินกับใครเปลี่ยนคนไหมหรือว่าคนเดิมหรือยังไงดี
จริง จริงๆก็ กินเอ็มเค
อุ้ยเกาหูแล้วเกาหูแล้ว
คือเวลาเรากิน เอ็ม เค เราก็ต้องนึกถึงคนที่เรารักนึกถึงครอบครัว
อุ้ย
เอาจริงๆคือแบรนด์
หุย
เอ็ม เค เวลาผมตั้งแต่เด็กๆอ่ะแบบย่าก็จะชอบพาไปกิน เอ็ม เคตั้งแต่เด็กๆแบบมันเหมือนเป็นแบรนด์ที่แบบว่ากินสุกี้แล้วมันรู้สึกอบอุ่น
อ่า อ๋อคือต้องโยงมาย่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวใกล้แล้ว
ใช่เอาง่ายๆมันก็คือคนคนที่เรารักนั่นแหละ
ญาติผู้ใหญ่แล้วญาติผู้ใหญ่ใกล้ใกล้มาแล้ว อ่าแล้วมีใครอีกรักยังไงอีกบ้างเอ่ย
ก็นั่นแหละครับถูกถูกแล้วค่ะเอ้ยนี่ไงโอ้ยมาให้กินใกล้ๆเลย
ไปด้วยไหมเออ
โอ้ยหมี่หยกน่ากินจังเลย เอ้ยเป็ดขอกินหน่อยได้ไหม นี่ขาดน้ำราดนะเนี่ย
เออไม่งั้นนะครบสูตรเดี๋ยวเรามีแจกน้ำราดด้วย
แจกน้ำราด
ใช่เขาเรียกว่าเป็นอ่างเป็ดเดี๋ยวแจกคนที่เดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้
อ่างเป็ด อ่า
อ่าเดี๋ยวได้ได้รับแน่นอนพอได้เสร็จปุ๊บมาราดตัวน้องได้เลยเรา
ครับ ราดตัวไม่ใช่อะไรเดี๋ยวฝนตกลงมา
เราก็ทาน อ๋อ
ไม่ใช่แค่ราดพวกเรานะผี
แต่ยังไม่ตอบเลย
ครับ
เอส เอ็ม เอส ส่งมาด้านหน้าไปกิน เอ็ม เค ตรุษจีนปีนี้กับใคร
กับคนที่เรารักครับขอตอบแบบนี้เลยใช
เอออ่ะใครถูกใจคำตอบแล้วปรบมือหน่อย
่ เย
รู้กัน้เนาะรู้กันเนาะ
เพราะว่าอะไรผมเคยไปนะไปนั่งกิน เอ็ม เค เอาจริงๆนะตอนตอนที่ได้งาน
อ่ะ
เอ็ม เค วันนี้มาฮะวันที่สิบห้า
อ๋อ
ผมนั่งกิน เอ็ม เค อยู่จริงๆ
ค่ะ
ก็คือนั่งกิน เอ็มเค
เหรอ
แล้วก็เอ อาร์ ผมก็บอกว่าเฮ้ยเอารถวันที่สิบห้า
โอ้
มีว่างเลยว่างก็คือแบบว่ามาทำงาน เอ็ม เค เฮ้ยขนลุกขน่ลุก
นี ขนลุกเลย
ขนลุกเอาจริงช่วงนี้ผมมีมีแบบเกี่ยวกับดวงล่าสุดฉลากกินแบ่งที่ผ่านมาผมก็ถูก
ทำไม
แล้วผมให้เลข
เล่าหรือ
ผมพูดจริงๆผมให้เลขผมให้เลขไปถูกรางเกือบถูกรางวัลผมขาดหกตัวเดียว
จริงเปล่าใครถูกบ้าง
จริง หนึ่งสี่เจ็ดอะไรนะ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อออฟโรดนี่หรอนู่นหรอถูกเหรอ
เก้าแปด สองเก้า หนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดสองเก้าแต่ว่ามันขาดแค่เลขหก
เออ อ่า
ไม่งั้นถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ถ้าถูกก็ไม่มายืนตรงนี้แล้วนะคะ
ก็จริง
<laughs> ก็คือถูกถูกก็คือไม่ทำแล้วอันเออเดี๋ยวเอารถจับตรงนี้หน่อย
ครับ ตรงนี้นะฮะตรงตรงนี้
ใช่ ใช่เดี๋ยวจับตรงนี้มันสัญญาณหาย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
เออนะคะเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร
ยังไงฮะ
ไม่ถูกหวยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ถูกสลากกินแบ่งแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามีอั่งเปา
มีอ่างเปาเป็น
เออมีอั่งเปามอบให้นะ ขออนุญาตเปิดอั่งเปาหน่อย
เฮ้ย ซึ่งในนี้เป็น voucher กิน เอ็ม เค ฟรีตลอดชีพ
ได้ไหมคะ เอารถขอได้อยู่แล้ว ต้องน่าจะได้อยู่แล้ว อันนี้ไม่รู้ลองเปิดดู
เอา เอาเดือนหนึ่งก็พอฮะ
เดือนหนึ่งอ่ะลองเปิดดูแต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงดี เออ
ได้คูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
นี่
สำหรับท่านที่ทานร้านหรือซื้อกลับบ้าน
มีอีก มีอีก ไม่ได้ร้อยเดียวโห
อุ้ย
เป็นไงเป็นไง
มีอีก
มีอีกเปล่า สามารถใช้ที่
โอ้ย
เอ็ม เค Restaurant นะคะ สาขาในเครือของ ซี พี เอ็น ได้ทุกสาขาเลย อ่า
อุ้ย นี่ถือว่าเขาทำการบ้านมาดีนะอันนี้คือถูกเคล็ดนะครับ
ทำไมคะ ทำไมหรอ
เวลาเขาให้อ่างเปาเนี่ยเขาไม่ให้เลขคี่กัน เขาจะให้เลขคู่
โอ้โห
เอามันจะได้แบบว่าเป็นการแบบ
โอ้ยลูกค้ารัก
เป็นเคล็ด
หลงไม่รู้จะยังไงแล้วตอนเนี้ย
เอาแสดงว่าเขาก็แบบนี่ไงคนจีน
ใช่
ตามความเชื่อ
ได้เป็นคู่เฮงเฮงปังปังกันเลย เอาใครมีแบบนี้บ้าง ชูให้ดูหน่อยได้ไหมไหนชูหน่อย
โอ้ย
ชูหน่อย ชูหน่อย ชูสูงสูงเลยขอดูหน่อย
ดี ดีแล้วครับ จะได้มีคู่กับเขาสักที ใช่ไหม จะได้มีคู่กับเขาสักที มีหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้ก็นะ ไม่ได้เล่าขิงแรงๆเลย
อันนี้เอาขอไงอาจจะเป็นสิ่งที่เขาตามหากันอยู่
อ่า
อ่า
ใคร ใครมีคู่เหมือนเขาบ้างคะ มีไหมมีไหมไม่มีหรอ
แหม
ไม่เป็นไร
แหม รับบทน่าสงสารเลย
<laughs> ไม่เป็นไร เราเป็นแผนกเชียร์อยู่แล้วเออ
ครับ
เราเป็นแผนกจิ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากได้อั่งเปานะคะ แบบออฟโรดแบบนี้ได้เป็นคู่แบบนี้ กลับไปจะได้เป็นคู่กันนะคะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาแจกแน่นอน รวมไปถึงนะคะสำหรับตัวของอั่งเป็ดด้วย อ่ะเดี๋ยวจะได้กันใช่นะ
อ่ามีอ่างเป็ดด้วย
อั่งเป็ดก็ได้เป็นน้ำราดสูตรต้นตำรับไปเลยนี่เอาแหละ
อ่า
เพราะฉะนั้นปกติแล้วถามอีกนิดนึงดีกว่า หน้าตาดูแบบแถบเอ่อเมดิเตอร์เรเนียนนะคะแถบแบบเอ่อยุโรปยุโรปแบบเนี้ย
ครับ ครับ ผมยุโรปยังไงนะ
<laughs> หน้าตาดูยุโรปขนาดเนี้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปถามป้าแป๊บนึง
หรอ ฉลองตรุษจีนที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะทุกปีไหม
อ๋อจริงๆจริงๆบ้านผมมาไหว้ทุกปีอยู่แล้วใช่ครับแต่ปกติก็คือว่าผมจะต้องกลับบ้านไปไหว้อะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าเผากงเต็กอะไรแบบนี้เผาเผาไปบ้าง
อืม อ่า ให้แบบ
เขาเรียกว่าให้แบบบรรพบุรุษ
อ่า
ก็คือว่าจะได้รับโชคหรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมอยากกลับไปรับอั่งเปา
อ่า
ก็เราไปรับอั่งเปาแต่ไม่ได้กลับไปสองปีแล้วเพราะว่าต้องเป็นคนแจกแล้ว
อ๋อก็เลยก็เลยไม่ไปดีกว่า
อ่า ล้อเล่นล้อเล่นไม่ว่างไป
อ่า
ทำงานส่งออนไลน์ได้ยุคนี้อ่ะเพิ่งเพิ่งแจกอั่งเปาไปเหมือนกัน
ค่ะ ขอเรียนเชิญ
อ๋อโอเคโทษทีฮะ
ขอขอเรียนเชิญนะคะเดี๋ยวก็คือปีนี้เดี๋ยวเผื่อว่าอาจจะมีเวลาเผื่อได้ไป
ใช่จริงๆก็จริงๆคิดถึงครับคิดถึงกับข้าวที่บ้านเพราะว่าเวลาผมไหว้ทีนึงก็จะแบบว่าได้กินแบบอะไรดีๆคิดถึงมิซั่วเหมือนกัน
อ่า
ใช่แบบกินเยอะมากครับ
นะคะ อืมนะแล้วก็ส่วน มีแบบเคยพาใครไป
ครับ
ทานตรุษจีนฉลองตรุษจีนกับที่บ้านมีแบบแนะนำให้บรรพบุรุษรู้จักอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะเกาเหลาก๊กเต็กอย่างเงี้ยมีไหม
อ่า ทำงานก็จริงจริง จริงๆรู้จักอยู่แล้วครับรู้จักอยู่แล้วก็แบบเป็น
อ๋อ
feel แบบว่าแบบไปตามเทศกาลต่างๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเรางานเทศกาลแบบนี้เราก็ต้องแบบ
อ่า
ช่วยกันทำมาหากิน หมายถึงว่าช่วยที่บ้านทำมาหากิน
เออ
เพราะว่าเราก็ต้องมีคนที่เรารักในการต้องดูแลเลี้ยงดูถูกไหมครับ เออเราก็ต้องแบบว่าทำมาหากินกันหน่อยใช่ต้องแจกอั่งเปาเดี๋ยวไม่มีอั่งเปาไปแจกเขา
เออน่ารักมากไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองคิดถึงคนรอบข้างตลอดเว่ลาเลยอ่า
ครับ แฟนคลับใช
ไอ้นิดนึงดีกว่า
ครับ
ขอหน่อยแต่เขาก็เฉลยไปแล้วแต่เราก็อยากจะรู้อีกนิดนึงอันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ดูไม่รู้เลยอันนี้อะไรนะ
ไม่รู้สิเราไม่รู้เขียวเขียวเขียวเนี่ยเขียวเขียว
แกเป็นอะไร แกบอกเราหน่อยเหอะสี
อะไรนะ
สีเขียวๆเนี่ย
เขียวนี่คืออะไร
เขียวแบบนี้มันจะมีเขียวสองสีนะฮะใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับ เอ็ม เค นะผมว่ากินมาตั้งแต่เด็กแต่
แต่เด็กแต่เล็ก
กิน กินทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
อ่า
เพราะว่ามันจะมีสองสีมันจะมีสีเขียวแบบนี้กับสีเขียวอีกแบบหนึ่ง
อืม
ไอ้นี้เขาเรียกว่า หมี่หยก
นี่
แต่อีกสีเขียวหนึ่งก็จะเป็นเส้นผัก
นี่โอ้โหเป๊ะมาก
ใช่ซึ่งซึ่งแบบว่าเวลาผมมาผมก็จะชอบกินเส้นหมี่หยกแล้วก็เส้นผัก
ใช่ อ่านี่
อืม
ด้านหน้านะคะน้องก็มีแบบเป็นถ้วยน้ำจิ้มด้วยเห็นไหมเครื่องหัวเครื่องทรง
เครื่องหัวเครื่องทรง
เครื่องทรงถ้วยน้ำจิ้มเอ็มเคอะไรจ๊ะ
จริงๆขาดนิดเดียว ขาดไอ้นี้ฮะพริกกระเทียม
อ๋อนี่ไงเขาโรยแล้วนั่นไง เป็นพริกแบบคริสตัลเห็นไหม เออ
อ๋อ เห็นแล้วพริกเขียว
ใช่มีกระเทียมเป็นแบบคริสตัลวับแววแวววาว
อ๋อสวยมาก
อ่า สวยมากแล้วก็นะคะนี่อันนี้ signature สุดๆหมวกน้องเป็นอะไรเป็นอะไรไหนแฟนคลับช่วยตอบหน่อย
หมก เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
เฮ้ย ช่วยอะไรนะฮะ ดูไม่รู้เลยเนี่ยเขียนตัวใหญ่เนี่ยเอ็ม
หมวกนะหมวกนะ
เค
หมวกหมวกเป็นอะไรเอ่ย
นี่หมวก
เป็นหม้อแดงหม้อแดง เอ็ม เค เห็นเปล่า เฮ้ย
อ๋อ
หม้อแดง เอ็ม เค อยู่ด้านบนเลยนี่
มันมันอาจจะสูงเกินไป
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเอาแหละเดี๋ยวตอนนี้นะคะอยากจะให้เชิญชวนนิดนึงเพราะว่านับดาวหลายๆคนนะเขาแบบว่าแล้วก็รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ของ เอ็ม เค Restaurant ด้วยเขาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพียบเลย
ครับผม
อยากจะเชิญชวนเขานิดนึงดีกว่า
ครับ
ติดแฮชแท็กหน่อย
อ่า
นิดดีไหมคะ
จริงๆก็ช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับจริงๆฝากติดแท็กกันด้วยดีกว่า K C H Y C N Y นะครับผม X Offroad นะครับผม นี่
ติดแฮชแท็กนะ
ครับ ฝากแท็กกันด้วย
M K C N Y แล้วก็ X Off
โรดครับ
Road ติดกันเลย
ใช่เพราะว่าเราจะได้แบบไปอ่านเนาะแบบเผื่อแบบมีใครอวย เออเลอเลอเฮอเฮอ
แหม
ครับเทส
อีกทีได้ไหม
เอาฝากเลยครับฝากเล่นแฮชแท็กนะครับผม M K C N Y X Off Road ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ฮัลโหล
ใครใครที่นะคะติดแฮชแท็กในวันนี้นะคะ ขอให้ได้ถูกรางวัล รวยรวยเฮงปังๆเหมือนเจ้าพ่อออฟโรดนะคะ
ขอ ขอ
โอ้ให้พรให้พรเจ้าพ่อให้พรอยู่
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สถิตอยู่ณที่ต่างๆนะฮะขอให้แบบว่ามอบส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้
โอ้โห เอาละ โอ้โห
ขอให้มอบสิ่งดีๆขอให้มอบสิ่งดีๆนะฮะให้กับทุกๆคนนะครับผมขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง
ได้แน่นอนได้ อุ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงซึ่งหนีเจียนคังครับผม
เอ๊ะ
ตูสีฟ้าชายอังเปาตัวตัวกาย
เอ๊ะ โอ้เอารับไปทุกคนสาธุ
รับเต็มๆเลยเนี่ย
รวยรวยเฮงๆปังๆทุกคนเลยค่ะเอาปรบมือให้กับออฟโรดอีกทีด้วย
ครั
แต่เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเชิญชวนเดี๋ยวจะพา
บ
ไปเดินทักทาย
อ่า
ทุกทุกคนนะคะบริเวณโดยรอบลานประมาณสามรอบ
ได้เลย สามรอบเลยเหรอครับ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบอ่ะเดี๋ยว
หนึ่งรอบ
วีฟี่นะกับ นับดาวนะ เอฟ ซี ทุกคนก่อนแล้วก็เดี๋ยวมี ที่ทีมงานนะคะช่างภาพแล้วเดี๋ยวเราจะได้ให้ฝากอวยพรแฟนคลับอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดินเล่นกันดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวไปเดินเล่นกันเดี๋ยวไปเดินเล่นกัน
เฮ้ยผมเห็นนะ เจอผมต้องทำท่ายังไงเห็นนะ ผมเห็นนะพี่สตาฟเนี่ย
ยังไงยังไง
ไม่ได้ยินครับ ได้ครับได้ครับ
ทีมงานทำอะไรนะทีมงานทำท่าอะไรนะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอ